ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นเด่นล่างลาวพัฒนาเด่นล่างกับเด่นบน เดินยาวๆนะคะ เดินยาวมาก ค่ะ ก่อนอื่นกะกราบสวัสดี เอฟ ซี พี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบหกอ่าเดือน สิบสองทับหกแปดเนาะค่ะ ใกล้จะเบิดปีแล้วพี่น้องนับถอยหลังได้แล้วเนาะค่ะ กะเฮาที่ผ่านมา กะสู้สุดใจแล้วเนาะค่ะ มีเทิงผู้สำเร็จประสบความสำเร็จ ในชีวิต มีเทิงผู้บ่ทันประสบประสบความสำเร็จ อ่าเช่นแอดนี่ละเนาะค่ะ กะสู้ไปตามดวงตามวาสนาอย่างน้อยๆเราก็ได้ลงมือทำ เฮาบ่ได้นอนท่าวาสนาพี่น้อง สู้ให้สุดซอยค่ะ อย่างน้อยๆเราก็ได้ลงมือทำ ส่วนผลมันจะออกมาจังใดนั่นน้อมรับค่ะ อย่างน้อยๆเฮาก็บ่ได้ง้อมืองอเท้านั่งท่าบุญวาสนาเนาะ ค่ะกะขอให้สู้กันต่อพี่น้องเนาะค่ะ รัฐบาลไทยมื้อนี้บ่มีชุดสรุปนะคะบ่มีชุดสรุปให้พี่น้องเอาอ่า อ่าแอดบ่ฝันนะคะฝัน มันไปสรุปแล้วมันเพิ่มยอดให้พี่น้องเบิดหลายตัวเพิ่มเพิ่ม เพิ่มกำลังซื้อเข้าไปอีก มันบ่เข้าพักหลังๆแอดก็เลยบ่มีชุดสรุปให้นะคะ เพราะว่าอยากให้พี่น้องเอาที่ ชิวๆง่ายๆมักตัวใดก็ทุ่มไปตัวนั้นโลดนะคะ แต่ในความคิดของแอดมื้อนี้แอดว่าสองน่าจะมีมากเปอร์เซ็นต์สำหรับแอดนี่มาก เพราะว่าสูตรของเฮาค่อนข้างที่จะชนสองนี่ เยอะแล้วแอดความฝันค่ะว่าบ่ฝันก็บ่แม่น แอดฝันว่า ไปเก็บเห็ดกับผู้ใดก็บ่รู้ผู้หญิงคนหนึ่งจักว่าเฒ่าว่าหนุ่มส่ำใด บ่เห็นหน้าเพิ่นคักแล้วก็บ่รู้จักคน เพิ่นไปเก็บเห็ดอีหยังบ่เป็นไข่คือเห็ดตะพอแต่ว่ามันเป็นใสๆ แอดถามเพิ่นว่าเห็ดอีหยัง เพิ่นตอบแอดว่าเห็ดอีหยังสักอย่างนี่แหละว่ามันกินได้อยู่แอดก็เก็บเอาคือกัน เก็บอยู่คนละเลาะๆกันแต่ไม่รู้จักกันแต่เพิ่นเว้านำแอดอยู่เนาะค่ะ เห็ดอีหยังเพิ่นว่า มันเป็นใสๆทั้งในแหมค่ะพี่น้องเป็นทอโปมือนี่ล่ะ แอดก็เก็บเอาเก็บเอาคือกัน เนาะค่ะเก็บเอาเก็บเอาคือกันแอดก็เก็บได้อยู่แต่ว่าเราก็มีกระตา แอดก็มีกระตาแต่ว่ากระตาแอดบ่ชัดเจนปานใดของเรานี่ชัดเจนเราได้เยอะมากเลย ผู้หญิงคนนั้นเนาะ มันจะออกห้าสองอีกอยู่บ่พี่น้อง สี่สองห้าสองสำหรับแอดตีเนาะ แต่บ่ฮู้ไว้ว่าเราอายุส่ำใดประมาณใดเท่าใดจะเป็น สิเจ็ดสองห้าสองสี่สองนี่บ่ฟันสองไว้เม็ดเดียวในความฝันนี่ล่ะ เนาะค่ะ ก็ขอให้มาไปเบิ่งกันคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงการคาดเดาล่วงหน้า ไม่รับประกันว่าจะมาตามนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกราบขอบพระคุณค่ะ มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาไปเบิ่งออกเมื่อคืนก่อนว่า ใบเต็มของเฮาเข่าบ่ เข่าวิ่นกันนะคะสำหรับแอดจับเก่ากับหนึ่งจอยอาลาด น้องตาจับหากับเจ็ดบ่มีบ่เกิดนะคะแต่ได้เลขวิ่นที่ สี่หกนะคะชนกันที่เลขสี่ของแอดกับของอาจารย์สอสวนยาง ค่อนข้างที่จะวิ่นกันเขางวดที่แล้วแตกสี่ตัวเลยนะคะ ไปเบิ่งชุดเด่นบนด้วยดีกว่าเนาะค่ะ ท่านบอกพี่น้องหรือจะเอาชุดเด่นบนล่างก่อนไหมเด่นบนแล้วก็เด่นล่างก่อนดีกว่าพี่น้องสิทาโดนเนาะค่ะ ไปดูชุดเด่นบนสูตรนี้ นะคะ เด่นบนสูตรนี้ก็เดินยาวมากแต่หลุดไปแล้วหนึ่งนะคะ หลุดไปที่ได้เจ็ดสี่หนึ่งแต่ผลออกสองหกหกสองนะคะ ที่นี่แอดมันเต็มแอดก็เลยย้ายกระดาษนะคะย้ายเปลี่ยนกระดาษ แต่เวลาพ่อแอดจะเอาชุดเด่นบนชุดที่มันแตกสามตัวลงให้เบิ่งคลิปให้จบนะคะ อ่าเมื่อคืนนี่เฮาว่างไว้อยู่ที่สี่หนึ่งห้าโอ้ยเนาะ จากเทิงอยากเว้าไทยเนาะพี่น้อง สี่หนึ่งห้า ผลมาที่สี่สี่ศูนย์ สี่มาหลักร้อยหลักสิบบน เนาะค่ะ รอบนี้เฮาว่างไว้อยู่ที่ สามศูนย์สี่นะคะ สามศูนย์สี่บ่แน่แอดอาจจะเอาชุดบนอย่างเดียวก็ได้น้องจังบ่สับสนนะคะ เพราะว่าแอดเฮ็ดสูตรไว้แล้ว นะคะแคปเอาพี่น้องนี่ละละคือลักษณะหรือว่าสถิติการเดินเห็นวันที่คือลง นะคะเห็นวันที่บางมือก็ลงผิดดอกลงงานอยู่แต่ว่าลงวันผิดวันที่ผิดนะคะ วันที่สิบห้าก็ใส่สิบแปดจังซี่เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาอยู่กับตัวเลขหลายๆ <laughs> มันหลงวันที่เนาะค่ะพี่น้องก็เห็นแล้วก็ให้เข้าใจตามนั้นขอบคุณพี่น้องที่มาอ่าสะกิดบอกว่าแอดวันที่ผิดแอดอันนี้ผิดขอบคุณหลายๆแต่บ่จริงใจบ่ปรารถนาดีต่อกันก็จะบ่เสียเวลาเขามาทักบอกดอกนะคะ เพราะว่ามันบางครั้งเฮาก็ฟ้าวบางครั้งเฮาก็ อ่า ขี้คร้านพิมพ์ก็มีจังซี่แม่พี่น้องแอดก็ถือว่า ขอบคุณความมีน้ำใจของพี่ของน้องนะคะ ก็ขอให้เดินต่อยาวๆสูตรสูตรนี้เดินดีแต่สูตรล่างอย่างเดียวเดินดีกว่านี้อีกแต่เป็นสูตร ล่างอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นสูตรสี่ตัวเนาะค่ะเอาพี่น้องแคปเอาก้อนเดี๋ยวแอดจะไปเอาสูตรนั่นมาให้เบิ่งท่านซ้ำใดเอาซ้ำนั่นนะคะเอาสูตรที่เดินยาวๆมาลงก่อนเพื่อพี่น้องจะได้จับทางว่าอ่ะสูตรนี้เดินยังนี่เห็นแล้วจะเดินต่อไหมแค่นั้นล่ะเนาะพี่น้องก็ขอให้เดินต่อนะคะ แคปเอาเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปชุดล่างเดินดีเดินยาวๆกันนะ นะคะ มันมันเดี๋ยวแอดแคปงานไปก่อน เพราะว่ามันจะแตกออกจากกันแล้วมันจะหาว่าเจอนะคะ ไปดูเลขล่างเดินดีเดินยาวๆเนาะค่ะพี่น้อง เดินยาวๆ ก็ขอให้เดินต่อให้เป็นทางหนึ่งของพี่น้องที่อ่าแล้วก็ชุดหลักสิบหลักหน่วยบนของเราก็เข้านะคะหลักสิบเข้าสิบหลักหน่วยเข้าหน่วยที่บนประกบคู่ได้ด้วย เนาะค่ะ สูตรนี้ ใบนี้บ่หลุดพี่น้องเดินมาจังสิล่ะค่ะ เข้าล่างปอมๆอยู่จังสิล่ะพี่น้องยังไม่หลุดสำหรับใบนี้นะคะ ที่เด่นล่าง เนาะค่ะ อันนี้ล่างอย่างเดียว แต่มันเป็นเลขสี่ตัว มี เอฟ ซี พี่น้องขอสูตรหลายท่านนะคะแอดยังไม่มีเวลาอ่าแอดเฮ็ดงานหลายอย่างพี่น้องเนาะค่ะตอนนี้กำลังข้านเขาไปหา TikTok อีกอย่างน้อยๆเราก็ลงมือทำนะคะ อ่าอย่างน้อยๆเราก็ลงมือทำเนาะค่ะอ่าสูตรนี้ถ้าอีกงวดหนึ่งก็จะเต็มสองหน้ากระดาษหลุดหนึ่งเอาเป็นตะเบิ้งบ่คันพี่น้องว่าเนาะ เอาไปเทียบชนแล้วก็สูตรนี้ที่ได้แปดหนึ่งสองสาม หนึ่งก็ยังอยู่ที่ อ่าหน้างานไม่หลุดไปไหนก็ยังไปที่บนที่เลขหนึ่งนะคะสี่หนึ่งเห็นบ่ค่ะ เนาะค่ะ ที่นี่มือขึ้นนี่แอดว่างไว้สองห้าหกเจ็ดที่ล่างก็เข้าที่เลขหก เข้าที่เลขหก แอดว่างตัวเป็นเด่นล่างล่างอย่างเดียวไปบนถือว่าหลุดนะคะ แคปเอา เนาะค่ะพี่น้องแคปเอา เด่นล่าง ล่างอย่างเดียว แล้วมันก็มาชนกันกับสูตรบนที่เลขสาม เป็นหยังคือเอามาเทียบชนละแอดบนเป็นล่าง ก็เท่ากับว่าเด่นชนกัน เพราะว่าเด่นสองสูตรนี้ยังไม่หลุดก็เท่ากับว่าถ้าชนเปอร์เซ็นต์มันเป็นตะมากกรมู ชนสิบสี่สูตรของเฮาก็หลุดมาแล้วแต่ว่าเอาเทียบชนเป็นแนวทางให้พี่น้องซื่อๆนะคะ มักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไปต่อเลยนะคะ อันนี้เด่นบนอันนี้เด่นล่างที่เดินยาวๆนะคะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แคปเอาอันนึงเด่นบนอันนึงเด่นล่างนะคะ ขอให้เดินต่อเด้อค่ะเอามันๆเป็นของพี่ของน้องทุกท่านนะคะกราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะมาคอมเมนต์พูดคุยกันขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้อง คลิปต่อไปแอดจะเอาเป็นหลักสิบหลักหน่วยบนที่ประกบคู่ได้เลยที่สี่ศูนย์ สิบเข่าสี่หน่วยเข่าศูนย์แล้วก็ชุดบนที่ประกบคู่แตกสามตัว บ่แม่นแม่นเด้ค่ะมันมีเข้ามีหลุดนะคะเอาหมันหมานเป็นของพี่ของน้องเด้อค่ะมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ